Okay, let's go.
แล้วอย่างภาคนี้มันมีความพิเศษยังไงครับกับการกลับมา
อันนี้เข้าไปร้องเพลงมาครับจากเรโต้เขาอุตส่าห์เคลียร์คิวร้องเพลงมาเพื่อมาถ่ายหนังชอนครับ
ไม่เขาไปเล่นอีกเรื่องนึงหรอ
อะไรเรื่องอะไรครับพี่
ไม่ไม่แต่ว่าหนัง
นานมากแล้วแม่ทั้งเขาอ่ะ
ใน IMAX
ต้องไปดูใน IMAX เท่านั้นครับเพราะว่าจอเขาแสงสีเสียงเขาเต็มที่อลังการครับ
เอาเลยเนาะ
อ่ะเมื่อกี้ไม่เอาเหรอเมื่อกี้คือไม่ถ่าย
โปรโมทเพลงไปถึงไหนแล้วมันแบบอาละวาดหนักแล้ววงการ
แล้ววันนี้เพลงเพิ่งปล่อยด้วยครับปล่อยแล้วเมื่อกี้เลยครับ Toast to Me ครับ ใช่ครับ
ทำไมกลัวมันไม่ดังอะคะ
ไอ้นะ
กลัวไม่ดังเรามันฮอตขนาดนี้
จริงๆไม่ไอ้เรื่องนั้นไม่กลัวเลยครับเพราะว่าจริงๆตั้งแต่ทำงานกับแบมแบมมานี่ถ้าจะยืนบนพื้นไม่ได้เลยครับเพราะว่ามันต้องลอยเอา ต้องลอยเอาเท่านั้นครับเดินเดินแล้วค่อนข้างลำบากครับ ใช่
เนี่ยนักข่าวพุ่งเลย
มีขิง ขิง
<laughs> ก็ถามมาแบบเนี้ย
ขิงเลย
เขาบอกว่าโฟอะไรนะโฟคอมเมนต์น่ะจะเป็นแฟนกันอีกรอบไหมคะ
กูไม่น่าแล้วนะผมว่า
ไม่ครับเพราะว่ามันหลายคอมเมนต์ไงแล้วคนก็เลยจับมาลุ้นกันว่ามันจะต้องมีเชื้อ
ไม่มีคือมันอยู่ด้วยกันมานานมันด่าด้วยกันมานานแล้วมัน
ตอนรักกันก็ด่ากันไงเลิกกันก็ด่ากัน
ใช่ อืมสงสารเขาให้เขาน่าจะไปมีชีวิตที่ดีๆแล้วฮะ
แต่ถ้าเราเข้าไปเราจะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น
ไม่น่า <laughs> ไม่จริง อันนั้นผมขอ confirm ไม่น่าได้ครับ
ถ้าถามจริงๆมันลุ้นได้มาเพราะหลายคนรู้สึกว่ามัน เม้นหลายรอบแล้วคนรู้สึกมันต้องมาแล้ว
เฮ้ยไม่หลายรอบไม่ได้แปลว่าต้องเป็นแฟนกันกับเป็นแฟนกันเป็นเพื่อนกันก็ได้พี่เป็นเพื่อนกันดีกว่า
ไม่งั้นถามจริงเป็นเพื่อนกับแฟนเก่ามันยากนะ
ก็ ผมไม่นะ <laughs> ก็ไม่แปลกอะไรนะพี่ เออ
หาแฟนเก่าคนโสด
เขาเป็นคนพิมพ์ไม่ใช่เหรอเนี้ย เขาอะไรเขาเป็นคนพิมพ์ต้องถามเขาสิ <laughs> โอ้ยเยี่ยมาก
เรารู้สึกยังไง
ไอ้นะ เขาพิมพ์ถึงคนอื่นหรือเปล่า เพราะจริงๆอะผมไม่พิมพ์ว่าอะไรอะแฟนใหม่หน้าคุ้น คือเป็นพี่โอชิเป็นผัวเขา <laughs> จริงๆแล้วเป็นมุมนั้น
ฉีกเหรอ
เพราะเห็นอยู่ด้วยกันตลอด
ฉีกเหรอ
อืม
มีหึงเหรอเราหึงเหรอ
โทรเป็นผัวพี่โยอีกทีหนึ่ง จริงๆเรื่องเป็นแบบนั้น
มันเป็นห่วงโซ่ตรงนี้
ใช่
ในมุมที่คนลุ้นกันความรู้สึกไงบ้างหลายคนรู้สึกว่า มันเป็นคู่ ที่ถูกจริตกัน
คือเป็นคู่พี่น้องคู่เพื่อนได้แต่ลุ้นกลับมาเป็นคู่เดิมไม่น่าจะรอดนะผมว่าอืม
เราเคยคุยกับเขามาเจ็บจริงจังหรือว่าอยากแซวแซวเขามาเพราะหลายคนมันก็มีในกระแสที่ผ่าน
ไม่คุยครับแซวเลยจะได้ด่าเรียวๆฮะ
แซวว่าเขาแซวว่า
แซวเดี๋ยวไม่ฮามะคืออะไรนะพี่
เราแซวยังไงบอกว่าคนชาวเน็ต จับให้เรากลับมา
ก็ไม่ก่อนที่ผมแซวว่าเขาถ่ายรูปบน AI ไงแต่เขาตอนเด็กก็บอกว่าลูกโตแล้วอะไรเงี้ย ใช่ก็ไม่ต้องถามอะไรก็แซวไปเลยครับจะได้การด่าที่เรียวๆกลับมา อืม
การที่เขาได้ด่าเราเรารู้สึกยังไงบ้างมันเป็นคำชมหรือเป็นกำลังใจในชีวิต
เออรู้สึกพอไม่โดนด่าแล้วบางทีเราได้รับแต่คำชมมากๆแล้วมันจะรู้สึกว่าเออชีวิตเรามันขาดอะไรไปบางอย่าง ใช่ครับ
ไม่งั้นพี่ขออนุญาตเลยตอนย้อนกลับไปตอนคบกันเขาด่าเรามั้ย
โอ้ด่าประจำครับ
มันไม่มีในช่วงหวานๆเลยเหรอ
ออกมายังด่าอยู่เลยครับ <laughs>
แล้วเรารู้ไหมว่าอันไหนด่าจริงอันไหนด่าเล่น
พยายามไม่รู้ครับ ใช่จะได้ไม่ค่อยคิดเยอะ พยายามไม่รู้ดีกว่าว่าเออนี่จริงหรือนี่ไม่จริงครับ
เราอยากจะแจ้งแฟนๆที่เขาลุ้นเรือของเราให้กลับมารักกันอีกทีแจ้งให้ทราบยังไงบ้าง
โอ้ย เรือรักเรือรักพักก่อนครับเรือรักอาจจะยังนะใช่เรืออื่นอาจจะไม่รู้เหมือนกันครับ
เรือผีอะ
เรือผีอาจจะไม่แน่ <laughs> เป็นผี
แสดงว่าหมดลุ้นเลย
อืมผมว่าใช่ครับ ใช่ <laughs>
ไม่ทุกคนดูเลิ่กลั่กกันว่ามันจริงไหม
จริงจริงจริงไม่มีไม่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 ถ้ากลับเป็นเพื่อนกันได้อยู่ครับ ใช่
ก็มึงเป็นเพื่อนกันก็ยังดีกว่าไม่คุยกันอะไร
ใช่ใช่ครับ เพราะแมวผมก็อยู่บ้านเขาครับ
เราไม่เอาคุย
ผมไปทัวร์คอนเสิร์ตบ่อยครับสงสารแมวต้องไปไปมามา
เขาดูแลแมวเราดีมาก
ดีครับแมวติดพ่อเขา ใช่
เขามีการชวนเราไปดูแมวที่บ้านเขาไหม หมายถึงแมวเราอะแมวเราถอดได้อีกแล้วกูชอบวันนั้นถอดได้ปุ๊บรู้เลย
<laughs> ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ชวนไปเนอะ
อืม มีแต่คนอื่นชวนไปแต่พอดีมันไม่ใช่แมวผมก็เลยอืมก็คิดหนักอยู่ ใช่
แต่เราก็ไว้ใจในการที่เขาดูแลแมวเราได้
ใช่ครับเพราะว่าซื้อมาคนละครึ่งอยู่แล้วครับตังค์คนละครึ่ง <laughs> เราต้องดูแลให้ดีอยู่แล้ว
อ๋อก็คือความรับผิดชอบคนละครึ่ง
ใช่
อ๋อ สำคัญ
<laughs> ใช่ครับ
เออแล้วมันเคยมาอยู่กับเรามั้ย
อืม แมวเคยมาครับแต่เขาบอกว่าแมวบอกว่าเออไม่ค่อยชอบเพราะว่าผมไม่ค่อยอยู่บ้าน
อ๋อ
บางทีก็โทรมาตามผมกลับบ้านตลอดแต่ว่าเออก็เลยไม่ค่อยโอเค
แล้วจริงๆพอเราไปหาแมวแมวมันจำหน้าพ่อมันได้มั้ย
ล่าสุดไปมาครับ ไม่ได้แล้วผมว่า มันเคว้งมากเลยครับ เออหน้ามันงงมาก น่าจำไม่ได้จริงๆเฮ้ยไม่ไม่ถามเรื่องเพลงต่อครับ
ถ้าไม่ถามก็บอกว่า
เพลงเพลง
ก็วันนั้นถามไปแล้วว่าจะปล่อยตอนเย็นใช่ไหม
อ่าใช่เพลงปล่อยแล้วภาษาอังกฤษล้วนเลยครับเพราะว่าเดือนหน้าเดือนนี้ไปบราซิลครับ
แล้วทำไมถึงเป็นภาษาอังกฤษล้วนเพราะว่าแบมแบมทำภาษาไทย
ไม่เพราะว่าผมจะไปบราซิลครับแล้วเผื่อเขาแปลไม่ออก
แล้วคนไทยล่ะ
อืม อะไรนะครับคนไทยแปลออกไหมฮะ
เขาเปิดเขา ปล่อยบราซิล
Toast to me แปลว่า
ทำไมเราถึงเลือกทำภาษาอังกฤษ
เพราะว่าช่วงหลังๆก็ติดแอคขึ้นครับจริงๆก็ติดแอคจริงๆก็เลยเออค่อนข้างทำ ใช่ใช่เป็นสากลเลยครับเผื่อเราจะ worldwide กับเขาบ้างอะไรเงี้ยครับ
มันเป็นไงมันสนใจมาเขาเปิดมามันเวอร์ไวมั้ย
ก็นี่พี่ยังแปลไม่ออกเลยก็เดี๋ยวก็ผมว่าเดี๋ยวผมจะต้องรีบกลับไม่ใช่เพลงบราซิลเพลงภาษาอังกฤษพี่
เขาอยู่กรุงเทพเขาไม่อยู่บราซิล ก็ใช่ไงต้องไปเปิดคนบราซิลฟังไง
อ๋อเดี๋ยวผมจะเขียนซับให้ครับลองไปติดตามดูให้
ทำไมถึงเลือกคำภาษาอังกฤษอ่ะ จริงจังจริงจัง
ไม่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะบางทีมีงานต่างประเทศบ่อยหลังๆก็เลยอยากอยากจะมีเพลงที่มันเป็นภาษาอังกฤษจริงๆทั้งเพลงดูลองดูอะไรเงี้ยครับ
แล้วเป็นไงพอปล่อยมาแล้วมันได้ดังใจ
เพิ่งปล่อยเมื่อกี้ยังไม่รู้เลยเลยพี่ ไม่รู้คนที่ได้เท่าไหร่นะ <laughs> เพิ่งปล่อยเมื่อกี้
เนื้อหามันเกี่ยวกับอะไร
เนื้อหาเกี่ยวกับว่าช่วงนี้เราแบบว่าไม่มีแฟนอะไรเงี้ยก็มาอยู่คนเดียว ให้กำลังกับตัวเองอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวต้องลองปล่อยเพลงนี้ดูไปก่อนครับว่าเขาแปลออกกันหรือเปล่าครับใช่แล้วว่า
แป๊บนึงเปิดให้ต่างชาติฟังก็จะต้องแปลอะไรอีกอะ
อ๋อเขาแปลออกให้ดูว่าเขาชอบแนวนี้ของเราจริงๆหรือเปล่าว่าเป็นแนวใหม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ไม่งั้นพอเราทำภาษาอังกฤษเพลงแรกเราตั้งเป้าขนาดไหนว่าเราจะ go inter go ดีหรือว่าเป็นอะไร
จริงๆไม่คาดหวังเท่าไหร่เพราะเป็นแนวใหม่ของเราครับแต่ว่าเราก็ทำเต็มที่ครับ
ไม่หวังเลยเหรอ
ไอหวังลึกๆเลยแต่ไม่อยากหวังเยอะพี่เดี๋ยวจะผิดหวัง
เอาเสียงในหัวออกมาพูดดิว่าหวังแค่ไหน
มันต้องเท่มากแน่ๆเลยนะครับเพลงนี้คือแอคเลยเฮ้ยพูดอะไรออกไปเนี่ย <laughs> ใช่ครับมันก็หวังแล้วพี่ก็แต่ก็นั่นแหละ
รู้สึก
แล้วเขาตัดแล้วตัดซีนเพลงผมออกหมดเลยนะ นะพี่
งานเยอะมากเมื่อไหร่จะมีข่าวแฟนให้สัมภาษณ์
ใช่ใช่ครับ เออไม่มีเลยพี่เศร้าเลย
ไม่มีหรือไม่เล่า
ไอ้นะไม่มีไอ้นะ
สูงอีกเสียงสูงอีก
ไอ้เงียบนับแฟนไหมไม่มีบ้าพี่พูดไป
บอกแฟนเยอะตาย
ไอ้นะ ผมไม่ใช่พอผมเป็นนักร้อง R&B ครับ
เออใช่มีแฟนเยอะ
แล้วผมก็เป็นนักแสดงด้วยครับ
อ๋อนักแสดงก็แฟนเยอะ
ไอ้นะ
นักแสดงก็แฟนเยอะสรุปไม่มีแฟน
ไม่มีครับไม่มีเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะพี่ เนี่ยคำตอบเนี้ยไม่ต้องการเลยเนี่ยบอกว่าไม่มีนะไม่ต้องการเลย
วันศุกร์สัมภาษณ์เรื่องอะไรดีคะ
ไอ้นะฮะ
ไม่พูดที่เราหล่อไง เพื่อนแบม
โอ้ย
พูดที่เราหล่อ
พี่อย่านะผมฟ้องเพื่อนผมไม่พี่ลง Twitter เลยนะ ผมฟ้องเพื่อนผมนะ
เอาไม่งั้นมาสู่ขอท้าเรียกแบมว่ามึงให้ได้
ฮะ
แล้วแบมจะเรียกมึงพี่ทำ
อ่ะถ้าผมเรียกได้แล้วพี่จะให้อะไรผม
เราพูดเองพี่อยากเห็นไง
อ๋อนึกว่าจะมีอะไรให้โถก็ผมเรียกได้เลยเนี่ย
เอาไหมล่ะเอานะพูดนะ
อ่ะพี่ให้อะไรผม
โปรโมทเพลง
ให้แจ็คกะลินเอาไหมล่ะ
น้องแบมครับ
วันนั้นยังเรียกมึงอยู่เลย
โอ้ยไม่รู้ว่าพี่ให้
อยู่ดีก็เรียบร้อยเหรอ
ผมเกรงใจพี่เขา
เอาเหรอ
พี่ยื่นมาแล้วเออผมเรียกน้องแบมดีกว่าครับ
น้องแบมเอาดูสุภาพเหรอ ดูสุภาพเลย
สุภาพเลยใช่น้องแบมครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วฝากเพลงฟังได้ที่ไหนอะไรภาษาอังกฤษเพลงแรกต้อง
ครับ
ขายของ
ฝาก Toast to Me ครับผมเป็นเพลงซิงเกิลล่าสุดนะครับก็ฟังได้แล้วทาง YouTube ครับผมก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มครับ Let's go.
คาดหวังไหมว่ามันจะต้องทะลุ